เฮ้ยน้ำจิ้มแม่ก็คือแบบฉ่ำมาก นี่นะคะ
ชิมสามชิมไปเลยค่ะ
ยามา อันนี้ก็คือน่ากินมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปกินชิวเรานะคะ ชิวเราก็คือชาบูใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่เราจะพาเพื่อนไปกินชิวเรานะคะ เพื่อนยังไม่เคยไปกินเลย
วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไป กินกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็มีสองอัน
หอมมาก
ซุปจุ่มซุปแซ่บ ซุปจุ่มเลือกได้ทุกซุป
แต่ว่าต้องเพิ่มช้อน
เนี่ยมีหลายซุปมากเลยข้างล่างก็มี
คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลัง หาที่นั่งกันอยู่นะครับ
เอาจุ่มซุปอะไรจุ่มแซ่บอ่ะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนของพวกเราก็กำลังไปตักอาหารกันนะคะ
บรรยากาศแบบคนเยอะมาก
จริง
วันนี้เราจะมาชิมเพิ่งมาร้านนี้ครั้งแรกนะไม่รู้ว่าจะยังไงนะ
คนก็คือเยอะมาก ก็คือเป็นเครื่องการันตีได้ว่าร้านนี้ก็เด็ดพอสมควรนะคะ
ใช่คิดว่าน่าจะอร่อยมากเพราะน้ำซุปมีเยอะมากเลย
ใช่ ก็ไปกดปุ่ม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มาแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็จะได้เป็นอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้สั่นคอ
สันคอแล้วก็
กุ้งสุกกุ้งดิบกุ้งสดกุ้ง อ๋ออีโบวันนี้เธอแยกกันนะเนาะ
มาแล้วนะคะกระเทยไม่รู้ว่านางจะได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้เรานางก็รู้ว่าเรากำลังเมานางอยู่นะคะ อันนี้ไม่ใช่เมนู healthy แต่อย่างใด
ช้อนไปหน่อย
เมนูเต็มโตมากทุกคน ทีนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง
ไม่มีเก๊กฮวยเลย ก็มีอยู่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ อันนี้เอาหุ่นเกียวโฮ
I love it เก๊กฮวย โอเค
นี่นะคะน้ำจิ้มเขาก็จะมี น้ำจิ้มสุกี้ ซีฟู้ด
ไม่ต่างกัน
น้ำจิ้มแจ่วก็มีนะคะน้ำจิ้มสุกี้เฮ้ยอันนี้เหมือนไก่เกาหลีเลยปะ ไก่ทอดสมุนไพร
งั้นเอาไปที่นี่
ไก่กรอบซอสมะนาวอุ้ยทำไมมันเซมอยู่จัง
เดี๋ยวกินสักชิ้นหนึ่งก็ได้
อันนี้เป็น mix fry mix fry
ก็ผ่านไม่รู้
ยำผักบุ้งกรอบ เฮ้ยส้มตำตำลาวนะคะ อันนี้เป็นยำเส้นแก้ว อันนี้เป็นลาบหมูยอนะคะ อันนี้เป็นขนมจีบนะคะ นี่ก็จะเป็นขาไก่ตุ๋น
อะไรคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นข้าวผัดชาห้าง
สปาเกตตี้
ผัดสปาเกตตี้ก็มีนะคะอุ้ยอันนี้น่ากินมากอะสีแบบดีมาก นี่จะเป็นโซนเนื้อต่างๆ เยอะมาก
ฉันจะกินกุ้งนะแต่ว่าฉันขี้เกียจแกะไหม
จริง
ของโปรดฉันเลยนะกุ้งมีหกคนใช่ไหม
ใช่
หกคนเยอะอยู่
นี่นะคะ คนตากของเรา อันนี้ก็คือน่ากินมาก เรามาดูโซนซูชิกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นซูชินะคะ โซนสลัด อันนี้ก็จะเป็นของหวานต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนเส้น ผักนะคะ เยอะมาก ไอติมก็มีนะคะ ลืมปิดหม้อทุกคน เดี๋ยวหาอะไรลงก่อนเฮ้ยน้ำจิ้มแม่ก็คือแบบฉ่ำมาก เราก็จะมาเอาน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้มเหรอทำไมใหญ่จัง ไม่ใช่นะฉันว่า อันนี้เพื่อนแนะนำมานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเอาน้ำจิ้มสุกี้กันค่ะ น่ากินเวอร์ ไปเลยค่ะ เราก็จะเอาผักลงอีก นี่นะคะส้มตำของเรา
ชิมสามชิมกันเลยค่ะ
ยามา Cheers หวานนิดนึง
มีรสชาติมะเขือ ก็คือมะเขือ
ไม่ประทับใจ
ส้มตำน่าจะตำไว้นานแล้วก็เลยคลายเครื่องนิดหน่อยครับ
<laughs> แต่ละคน
คุณก็รีวิว
แต่ไก่อร่อยนะ
แหมมากินไก่
ลองชิมที่เป็นรสชาติแบบ
ออริจิเหรอ
อร่อย
อย่าลืมเลยหน้าคนข้างหลังตอนแบบกิน
ก็เป็นรสชาติที่คล้ายเครื่องแล้ว
แรงนะ ไก่นุ่มมาก อร่อยค่ะ
ไก่อร่อย เอานึกว่าไม่มี <laughs> ก็เลยคิดของตัวเองไว้ก่อน
โอ้ my god ไม่มีที่ดูดควันนะคะ น้ำจิ้มเขาจะอร่อยไหมมาลองกันนะคะ โอเคอยู่นะ น้ำจิ้มโอเคอยู่นะ ต่อไปชิมน้ำองุ่นเคียวโฮนะคะ
ผักก่อน
อร่อยอยู่ ทีนี้นะคะเราก็จะมาลองน้ำจิ้มที่อาร์มี่แนะนำนะคะ อาร์มี่ก็คืออันนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ อร่อยนะ
หมูชุบไข่เท่านั้นที่แม่ love
นี่นะคะ อันนี้ก็คือผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ชอบกินมาก เนื้อหมูนะคะ
กินชัวร์
อันนี้โชว์ให้ทุกคนดูนะคะ
แค่อยากชิมเฉย รับจบเหรอ
ก็เขาจับกับ
อันไหน อ๋อเส้นนี้เหรอ
ตอนนี้เรามีระบบหมุนกล้องอัตโนมัตินะคะทุกคน
ก็แอบขายนะเป็นแท่งๆมาก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้
แม่
อะไรนะสปาเกตตี้มาแล้วนะคะ เราจะมาลองชิมให้ทุกคนดูค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อร่อยอยู่นะ
นี่คือได้ไหนแม่
ตอนนี้นะคะมีคนมาเพิ่มค่ะนี่ก็คือ
นัด 6 โมงครึ่ง
คุณพี่ นี่นะคะ
นัด6 โมงครึ่งนะคะ
เอาเขาเพิ่มที่ก่อนเหรอ
ได้คอนเทนต์คนใจละคราวนี้ก็คือเริ่มอิ่มแล้วนะคะทุกคน จะหวานไหมนะทุกคน เฮ้ยของนางน่ากินมาก ทำไมฉันปรุงหวานจังเลยวะ
ปรุงใช้คำว่าปรุง
ปรุง <laughs> หวานมาก
เส้นบางๆที่ฉัน
เน็ตถูกต้องมาแล้วนะ นิบ
อะไร จะมามองแรงนะ
กินอิ่มแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอิ่มมากๆเลยครับก็กินคุ้มมากๆนะครับผม
อ่า
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่ห้องเพื่อไปเล่นเกมต่อนะครับผม
เกมกัน วันนี้ก็คลิปขออนุญาตปิดเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> คนนี้เขาเป็นอะไรคะ